ได้ของมาแล้วสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ได้มาก็คือ มันคือเมาส์ค่ะ เมาส์นี้มีชื่อว่า CLiPtec R Z S เก้าห้าหนึ่ง Xilent Scroll Optical Mouse มี สาม สีให้เลือกด้วยกันนะคะ มีสีดำสีเทาแล้วก็สีแดง สีที่เราเลือกคือสีแดงนั่นเอง เรามาเริ่มแกะกันเลย แกะไงก่อน
What?
แม่แกะให้หน่อย ได้มาแล้ว นี่ เป็นเมาส์ optical ที่มีสาย ยู เอส บี มีความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ แล้วเส้นสายนี้ยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร จับแล้วถนัดมือดีนะ ทุกคนใช้ได้ทั้งมือซ้ายและก็มือขวา และสิ่งที่เราชอบมากที่สุดในตัวเมาส์นี้ก็คือเสียงคลิกเบา เห็นไหมได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่เลยนะ เสียงเงียบ ถัดจากเมาส์ตัวนี้ของเราที่ใช้อยู่นะ เมาส์นี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเงียบๆสงบสงบ และก็เหมาะกับเราไอ้ตรงที่แบบว่า เวลาเราเล่นเกม The Sims สี่ตอนดึกๆ แล้วพ่อแม่นอนอยู่อะแล้วเราใช้เมาส์เนี้ยมันรบกวนเสียงพ่อแม่เวลานอน ต้องลองไปซื้อใช้แล้วนะ